ต่อ 12ครับมาดูเจ้าชิด
ผมไม่แลกข้ามพี่ยงนะ
จะตามไปหรือเปล่าโอ้โหมาเลย
กับพี่ชายได้อยู่พี่ยา
เจ้าชิดไป
อาศัยแกหมด
พี่ลินมา ชิดไป
<laughs> แต่แกทำหนักอยู่
ลินมา
อาศัยแกหมด
เจ้าชิดไปพี่ลิน ทะแยงมาโอ้โหเรียบร้อยนะครับลูกนี้นะ ถือว่าทำได้ดีนะครับ เป็น 7-12ครับ
ได้ยินข่าวว่าพี่ยาซ้อมหนักใช่ไหมช่วงนี้
7-12แล้วนะครับ เสิร์ฟไปซ้ายหนึ่ง เจ้าชิด พี่ลิน เจ้าชิดโอ้โห เอาโยกสูงมาเจ้าชิดแยงซ้าย โยกซ้ายโยกขวาเอายังไงลูกนี้ ยังได้นะครับ ยังอยู่ เจ้าชิดแทงซ้ายไปเอาพี่ลินซ้ายมา ซ้ายมาโอ้ยหลุดเองนะครับ เป็น8-12ครับ บรรยายหน่อยเร็ว
มาจะบรรยายให้
เอาทำไมใกล้กันเนี่ย
แป๊บนึง แก้ไขนี่ก่อน
มุมมันทะแยงซะเนี่ย เอาเร็วนะปั๊มให้
เอาไปใกล้ๆกันเลย ใกล้ๆกัน
ปั๊มให้เอาเปล่า มึงสนามมาตรง
อ๋อ ได้ เดี๋ยวบรรยายให้
เอาวันอัน
พิมพ์นะ พิมพ์ชิดบาง เอาละครับสวัสดี แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับเพจแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อแล้วก็เพจแอดมินเจมนักตะกร้อเบบีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาเชือกนะครับนาเชือกวันนี้
บ้านหนองบัวตำบลปอพานอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
โอเคนะครับ ได้ยินแอดมินเจมพูดแล้วนะครับ
จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าแถวนี้เป็นเขตของต้นฟุกนะ เป็นต้นฟุกแล้วก็พี่หมอปลาพยักนะครับ แถวนี้แกเดินสายนะครับ เปิดบ้านรับแขกนะครับเจ้าชิดบางพีนะครับ ในขณะนี้ที่เตะกันนะครับ จะเป็นเหลี่ยม บล็อกเดียวนะครับ อย่างพี่ลินขอนแก่นครับ ปะทะกับเจ้าชิดบางพีนะครับ โอ้ไปโยกมา โอ้ชิด ยิงกลางเลยว่าไงโยกโอ้โหจี้กันตลอดเลยครับคู่นี้โอ้โหจี้หลังส่งหลังมาเอาลิ้นยังอยู่ว่าไงโอ้ชิดเอาลูกนี้ซ้ายยังอยู่ครับ ว่าไงโอ้โหซ้ายว่าไงเอาซ้ายชิดยังแน่น โอ้โหโยกเข้ากลางมาซ้ายโอ้โหซ้ายปิ้นฮะนี้โอ้โหเจ้าชิดนะฮะ ในลักษณะการวางแปรนะฮะลูกนี้ไม่เต็มนะครับ
มันมาขึ้นไหมยอดวิว
ครับผม
ยอดวิวมาขึ้นไหม
อ๋อครับฝากแชร์ด้วยนะฮะโอ้ลูกนี้นะครับต้องบอกว่าในการ วางเท้าของเจ้าชิดเองลูกมันไม่เต็มเท้านะครับ ทำให้จังหวะนี้มันปิ้นออกไปนะครับ
โอ้ยไม่
พี่สวัสดีครับพี่เม่นครับผม คือ
จำได้คนเดียวครับ
คู่นี้นะครับสูสีนะครับ สกอร์เท่าไหร่นะ
ไปเสียน้ำไก่เลย
ว่าไงครับชีต ซ้าย ยิงโอ้โหขวาว่าไงเดี๋ยวชีตโอ้โหโยก ดันกันไปเลยครับตรงนี้ ว่าไงครับดันไปอีกโอ้โหยังอยู่ครับ
ผมไปน้ำนะครับ เอิ้นผมน้ำเนี่ย
ชิดไป ว่าไงลินโยงมาหลังมันกันโอ้โหว่าไงอ๋อลูกนี้ แม
อ๋อ่
พี่ลินนะฮะจะรักไก่ครับลูกนี้นะครับ จะยิงหน้าขวาเจ้าชิดนะครับมันไม่ลงนะครับนี้ ลูกนี้ต้องบอกว่าไม่แม่นนะครับฝนตกบ่ครับแอดฝนไม่ตกนะครับสวัสดีน้องเนตต้านะฮะกับ ฝากแชร์ด้วยนะฮะซ้ายชิดยังอยู่โอโยงหลังว่าไงลินยังอยู่ว่าไงชิดโอหยอดลูกนี้ น้ำหนักมันขาดครับ วางลูกนี้ไม่แม่นเท่าไหร่นะฮะเจ้าชิดบางพีนะฮะ น้ำหนักมันขาดไปนะครับ
อยู่บ้านผมตก
คือ
ตีสี่
แอดเจม
ตีสี่เขาก็ซ่อมบ่ายโมง นะครับ
แต้มเท่าไหร่แล้ว
12-8
ลินหน้าซ้ายโอ้ชิดลูกนี้มา
โอ้เกมนะครับ
เกมเลยครับลูกนี้นะครับ โอ้โหนะครับวางซ้ายลูกนี้นะเจ้าชิดแปรยากเลยครับ
สรุปผลการแข่งขัน
สรุปผลการแข่งขันนะครับ พี่ลินขอนแก่นนะฮะ
เป็นฝ่ายชนะ
ชนะเจ้าชิดบางพีไปด้วยสกอร์เท่าไหร่นะ13
13ต่อเท่าไหร่พี่ลิน แต้ม เท่าไหร่
13-8นะฮะโอ
13-8นะค้รับ
ยนะครับต้องบอกว่า
เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดให้ชมนะครับเดี๋ยวขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ห่างอยู่นะครับ จังหวะแปรของพี่ลินนะดีนะฮะ
นี่ครับหมอปลานะครับนี่หมอปลานี่ซูมดูหน้าเลย
นะครับผมจะขอปิดไลฟ์สดไปก่อนเพียงแค่นี้นะฮะเราจะกลับมาไลฟ์สดใหม่ในอีกสักครู่นะครับ
นี่นะครับหมอปลานะครับ